บ้านเพ ท่าเรือข้ามเกาะเสม็ด ตลาดเพ เขาเขียนว่าตลาดเพเฉยๆนะไม่ได้เขียนว่าตลาดบ้านเพ
ตอนนี้บ่าวแจ็คก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับขับรถเลาะเล่นตามสวนสนนะครับกำลังจะกลับบ้านเนาะก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับขับรถผ่านมาที่ตลาดบ้านเพนะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศยามแลงก่อนค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม ตลาดบ้านเพก่อนจะมีของพวกของฝากเนาะของอาหารทะเลของแห้งของสดอะสำหรับวันนี้นะครับบ่ฮู้ว่าร้านค้าเปิ้นจะเปิดก่อนเนาะก็ลองขับรถไปดูกันเนาะครับตามบ่าวแจ็คไปเน้อ
ตรงนี้ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะนักท่องเที่ยวก็คงจะเดิน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งขายอาหารทะเลของฝากมากมายของสด ของหวานของคาวมีแถวถนนนี้เยอะไปหมดเลยนะครับเนี่ย แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะเขาก็เลย เป็นเห็นแบบเนี้ย ตอนนี้ก็เวลา 6:25 น.นะครับ เลย เบรก รถสะดุ้ง ตอนนี้ก็ตลาดสด ทอดหอย ผัดไทยอส่วน ตรงไปข้างหน้าก็คือตลาดร้อยปีขับตรงไปดีกว่า เพราะว่ามันก็เป็นทางผ่านไปบ้านเบาแจ๊กกันเนาะ นี่ แต่ร้านอาหารแถวนี้นะฝั่งเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยเบาแจ๊กเคยมากินนะมากินหลายครั้งด้วยอร่อย แต่จำชื่อไม่ได้แต่มันอยู่บริเวณแวกแถวนี้แหละ นี่แหละอาหารทะเล ให้เยอะด้วยนะครับ ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวฝั่งโน้นโอ้นะ ฝั่งโน้นก็เป็นอุทยานเขาแหลมหญ้า ตรงไปนั่นก็คือ สวนพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ Underwater World นะครับเข้าไปทางซ้ายไอ้ตรงเนี้ย แต่ว่าจะเลี้ยวขวาแล้วเนอะ ชลบุรีกรุงเทพ กลับบ้านกลับบ้าน สาย36นะครับ เมืองชลบุรี อะไรนะ ก็เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวตรงไอ้ แถวสยามขึ้นที่ขับนี่แหละ อุโมงค์ต้นไม้